ผ่านสี่แยกโคกอยนะครับ <laughs> เราผ่านตลาดนะครับ เดี๋ยววิ่งดักรถเลยนะ ผ่านโรงพยาบาล ตะกั่วทุ่งนะครับหรือตะกั่วป่านะครับถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยครับมองไม่เห็นนะครับ ป้ายมันบังครับ เดี๋ยวรถ10 ล้อไปก่อนนะเดี๋ยวรถ10 ล้อไปกินนะครับ10 ล้อมา ข้างๆนี้เขามีการขยายถนนนะครับขยายถนนด้านข้างครับ แต่เย็นไงครับเย็นเย็น เย็นมากครับ อากาศเย็นครับ เย็นจับใจ พังงาโอ้ร้านอะไรเนี่ย ร้านอะไรเนี่ยโอ้ทำซะดีเลย เดี๋ยวนี้ร้านกาแฟทำสวยๆเยอะนะครับ สวยๆเยอะร้านกาแฟเนี่ย ตอนนี้เราออกมาแล้วรถไม่ค่อยมีแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมนะเปลี่ยนมุมรถไม่ค่อยมีแล้วนะครับเราเปลี่ยนมุมนะครับ เราออกมาจากจุดเสี่ยงเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ความเร็วที่42นะ อากาศเย็นครับวันนี้ เย็นมากครับวันนี้ นี่ครับ ความเร็วกำลังไล่ขึ้นไปนะครับ ความเร็วตอนนี้ตั้งอยู่45แล้วนะครับ นี่ครับปั่นแถวเลขหนึ่งครับ มอไซค์ย้อนซ้ายนะมอไซค์ย้อนซ้าย มอไซค์ย้อนซ้ายมอไซค์ย้อนซ้าย เสื้อม่วงครับเสื้อม่วง เขาบอกเสื้อม่วงทีมนี้แรงสุดนะเนี่ยน้องเสื้อม่วงนะเนี่ย หาแรงเลยนะ เสื้อม่วงนะ แรงนะ เสื้อม่วง แรงมากนะ บอกเลยว่า เสื้อม่วงเนี่ยแรงสุดแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดพังงานะครับ แล้วมันมาจากจังหวัดภูเก็ตนะครับ ภูเก็ตเรซซิ่งครับภูเก็ตเรซซิ่งวันอาทิตย์ก็วันอาทิตย์ผมตั้งชื่อให้นะครับ <laughs> อากาศเย็นครับอากาศเย็น ให้จักรยานเข้าโค้งนะให้จักรยานไปก่อนนะ เพราะข้างหน้ามันจะเป็นโค้งนะให้จักรยานเข้าโค้งก่อนนะ ข้างหน้ามันโค้งเห็นไหมครับ เราต้องให้จักรยานไปก่อนนะครับ จักรยานให้ปลอดภัยนะครับ เร็วครับ ใส่กันอย่างเดียวเลย